หากใครที่กำลังรับชมคลิปนี้ ทาง Film Yupp ขอบอกก่อนเลยว่า นี่คือเรื่องเล่าสยองขวัญ และมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วและตัดสินใจไม่ปิดคลิปไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ลูกพี่ลูกน้องของฉันชื่อว่ามอร์แกน เคยทำงานให้ช่องการ์ตูนชื่อดัง เขาเคยผลิตรายการมาแล้วมากมาย เช่น การผจญภัยสุดอัศจรรย์ของแฟลปแจ็คที่ดำเนินควบคู่ไปพร้อมกับหญิงสาวชาวฟิลิปปินส์ที่ชื่อว่ามาเรีย ส่วนผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อว่าเวราที่มีเชื้อสายเกาหลี และหนึ่งในนั้นก็มีการผลิตการ์ตูนอย่างชาวเดอร์รวมอยู่ด้วย อยู่มาวันหนึ่ง มอร์แกนมีไอเดียสำหรับชาวเดอร์ โดยตั้งชื่อโปรเจกต์ไว้ว่าเดดมุง เขาส่งเสนอสคริปต์ไปแล้ว ซึ่งจริงๆ แล้วมาเรียกำลังแก้ไขข้อผิดพลาดของบท ส่วนเวรากำลังทำแอนิเมชันสำหรับเทปนี้ ทั้งที่งานยังไม่ทันจะเสร็จ มอร์แกนได้นำม้วนวิดีโอต้นฉบับที่เขาทำไว้ก่อนหน้านี้ส่งมาให้ฉัน แน่นอนว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะมอร์แกนไม่เคยหยิบอะไรจากที่ทำงานกลับบ้านมาก่อนเลย เพียงแค่ได้เห็นชื่อเรื่อง ฉันรู้สึกได้ว่าคงจะเป็นเรื่องตลกร้ายที่เขาสร้างขึ้นมา แต่พอได้เปิดดูเทปนี้แล้ว ฉันอึ้งมากๆ เพราะมันไม่เหมือนกับตอนปกติทั่วไป โดยเริ่มเรื่องก็เป็นเหมือนอย่างเดิมตามปกติ ยกเว้นก็แต่ ในช่วงตอนท้ายสุด เมื่อปรากฏชื่อเรื่องเสร็จ ภาพมันก็ได้ตัดเป็นสีดำ และก็ไม่มีเสียงปรบมือตามปกติที่ควรจะเป็น แต่กลับเป็นเสียงขู่คำรามต่ำๆที่กินเวลาไปนานพอสมควร มันไม่เหมือนกับเสียงสุนัขคำรามทั่วไป แต่ฟังดูเหมือนกับว่าจะเป็นเสียงที่รวมกันระหว่างหมาป่ากับหมีกริซลี่ที่กำลังโกรธขั้นรุนแรง และสิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นกำลังจะฉีกหน้าใครบางคน จากนั้นภาพบนหน้าจอก็ขึ้นข้อความว่าเดดมุง มันเป็นเพียงข้อความสีดำ ตัวอักษรก็ดูธรรมดาธรรมดา ไม่ได้หรูหราพิเศษอะไร โดยข้อความมันขึ้นทับพื้นหลังสีแดง แล้วภาพก็ตัดไปที่ชาวเดอร์อยู่ในครัว ที่กำลังพยายามจะทำอาหารอะไรสักอย่าง ซึ่งเมนูที่ทำก็น่าจะเป็นพุดดิ้งผลไม้รูปปลาดาว เขารู้สึกหงุดหงิดมากๆ ที่ทำจานอาหารเลอะเทอะ ในเวลาเดียวกัน มุงได้เข้ามาเห็นในห้องครัว มีควันหนาทึบคล้ายกับหมอกน้ำแข็งแห้งปกคลุมไปทั่ว เพราะชาวเดอร์ได้เผาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเอาทิ้งไปแล้ว ซึ่งมันก็ทำให้มุงโกรธชาวเดอร์มากๆ ที่ได้เห็นห้องครัวเลอะเทอะแบบนี้ จึงต้องดุด่าว่ากล่าวชาวเดอร์บ้าง เจ้าเด็กน้อย แกมาทำอะไรที่นี่ฮะ กำลังพยายามจะทำบ้าอะไรของแก จะฆ่าฉันหรือยังไง ฉันอยากจะเห็นแกลองดี คำท้าทายกล้าลองดีให้ชาวเดอร์กล้าคิดจะลงมือทำจริงๆ ใช่ เขาบ้าไปแล้ว จู่ๆชาวเดอร์เอาลูกตามุงออกมาด้วยมือเปล่า มีน้ำสีแดงไหลล้นจนทั่วตัว จากนั้นเขาก็ผลักมุงเข้าเตาอบ มุงพยายามจะออกไปสูดอากาศ แต่ทำได้แค่ถามเป็นประโยคสุดท้ายว่า นี่แกพยายามจะทำอะไรกันแน่ ชาวเดอร์ตอบกลับว่า ก็อบมุงไง เจ้าปีศาจสกปรกชั่วร้าย แล้วจะทำไมหรอ สุดท้ายมุงถูกไฟคลอก และต้องปล่อยให้ชาวเดอร์เอาไปทำอาหารมื้อต่อไป หลังจากนั้นชาวเดอร์ดึงอุปกรณ์ทำอาหารออกจากกระเป๋าหลัง เพื่อควักไส้ทั้งหมดของมุงออกมา แต่จู่ๆก็มีลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาเห็นชาวเดอร์กำลังดึงอวัยวะส่วนนอก พอชาวเดอร์รู้ตัว เขาจึงปาอุปกรณ์ใส่ลูกค้าทันที แล้วก็ลอกหนังของมุงออก ชาวเดอร์เริ่มกัดกินมุงด้วยสีหน้าอันดุร้าย ทรัฟเฟิลได้เข้ามาร่วมงานเลี้ยงนี้ด้วย กินอิ่มอย่างอร็ดอร่อย พอชาวเดอร์กินเสร็จเขาก็โยนกระดูกทิ้งไป จากนั้นทรัฟเฟิลก็เดินกลับออกไปจากห้อง พร้อมกับมีน้ำสีแดงๆหยดลงมาจากบนใบหน้าของเธอ ชาวเดอร์จ้องมองมาที่กล้องด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวดูดุดัน สายตาเพ่งอยู่อย่างนั้นประมาณ 3 นาที พร้อมกับส่งเสียงกรีดร้องเหมือนกับกระแตที่กำลังถูกทรมานทั้งเป็น แล้วหน้าจอภาพก็ค่อยๆมืดลง แล้วก็มีข้อความเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินเข้ม ระบุว่าจบบริบูรณ์ เมื่อทุกอย่างได้เสร็จสิ้น หลังจากดูม้วนวิดีโอเสร็จ ฉันถามมอร์แกนว่าทำไมถึงทำการ์ตูนอันน่าสยดสยองขนาดนี้ เขาไม่ได้ตอบอะไร พอ1 สัปดาห์ต่อมา ฉันได้รับโทรศัพท์ด้วยความงุนงง เป็นสายที่โทรมาจากป้า ป้าบอกว่ามอร์แกนทำร้ายเด็กไปหลายคนเลย และกำลังจะเข้าห้องขัง เพราะการกระทำเหล่านี้ ฉันก็เลยเล่าให้ป้าฟังเกี่ยวกับการ์ตูนที่มอร์แกนสร้างขึ้น ชาวเดอร์ตอนใหม่ตอนนี้ยังไม่เคยได้รับการออกอากาศ เพราะด้วยเหตุผลที่ชัดเจนของเนื้อหา วันเวลาผ่านไป ฉันตัดสินใจไปเยี่ยมมอร์แกน แล้วก็ได้พยายามถามเขาอีกครั้ง ว่าทำไมถึงสร้างการ์ตูนเรื่องนี้ขึ้นมา เขาก็ยอมบอกความจริงกับฉันว่า ฉันแค่อยากทำ creepypasta เท่านั้น หากใครมีเรื่องที่อยากรู้ อยากฟัง หรืออยากจะแนะนำเรื่องไหน พิมพ์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วทางแอดมินจะเข้าไปตอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กัน แล้วอย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่ง ให้ช่อง Film Yupp ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ